จากที่เคยเป็นเพื่อนกันนะครับ กลายมาเป็นศัตรูคู่อาฆาตกันไปได้ยังไงบนเวทีโลก คือไม่น่าเชื่อเลยว่าครั้งหนึ่งเนี่ยอิหร่านกับอิสราเอลเคยดีต่อกันมาก่อน แต่ว่าล่าสุดนี้มิถุนายนกลับมีการโจมตีกันไปมา
ใช่ค่ะ โจมตีกันโดยตรงเลย
ใช่ครับ ถึงขั้นเล็งเป้าไปที่ฐานทัพ หรือแม้กระทั่งแหล่งนิวเคลียร์สำคัญ อย่างที่นาธานส์หรือว่าอารักเนี่ย อะไรมันคือจุดแตกหักครับ ที่ทำให้ความสัมพันธ์มันดิ่งลงเหวไปสู่การเผชิญหน้าแบบเต็มตัวขนาดนี้
เป็นคำถามที่สำคัญมากค่ะ เพราะว่าความขัดแย้งนี้มันซับซ้อนกว่าที่เราเห็นเยอะเลย มันไม่ใช่แค่เรื่องดินแดนนะคะ แต่มันหยั่งรากลึกไปในเรื่องของอุดมการณ์เลย การแข่งขันกันเพื่อเป็นใหญ่ในภูมิภาคตะวันออกกลาง แล้วก็การทำสงครามผ่านตัวแทน หรือที่เรียกว่า proxy war
อ๋อสงครามตัวแทน
ใช่ค่ะ ซึ่งส่งผลกระทบไปทั่วโลกจริง ๆ นะคะ สังเกตได้ง่าย ๆ เลยจากตลาดหุ้นที่แบบผันผลหนักมาก หรือแม้แต่นโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดเนี่ย ก็ต้องจับตาสถานการณ์นี้แบบไม่กระพริบตาเลยค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเราอาจจะต้องย้อนกลับไปดูจุดเริ่มต้นกันก่อนเลย ก่อนการปฏิวัติอิสลามปี 1979 ใช่ไหมครับ ตอนนั้นเนี่ยอิหร่านที่ปกครองโดยราชวงศ์ปาห์ลาวี มีความสัมพันธ์เรียกว่าดีมากกับอิสราเอล
ดีมากๆค่ะ
ถึงขั้นมองว่าชาติอาหรับนี่แหละคือภัยคุกคามร่วมกัน มีความร่วมมือด้านข่าวกรอง ความมั่นคง อิหร่านนี่ถือเป็นชาติมุสลิมแรก ๆ เลยด้วยซ้ำที่รับรองอิสราเอลแบบโดยพฤตินัย
ใช่ค่ะ นั่นคือภาพในอดีตเลย แต่จุดเปลี่ยนจริง ๆ ที่พลิกทุกอย่างเลยก็คือการปฏิวัติอิสลามปี 1979 ค่ะ ผู้นำสูงสุดคนใหม่ท่านอายาโตลเลาะห์โคเมนีเนี่ยเขามีมุมมองต่ออิสราเอลต่างไปแบบสุดขั้วเลย
สุดขั้วเลย
ค่ะ มองว่าเป็นเหมือนเนื้อร้ายอะค่ะ ที่ต้องกำจัดทิ้งไปเลย แล้วก็ยังเรียกว่าเป็นมารร้ายเล็ก หรือ Little Satan คู่กับสหรัฐที่เป็นมารร้ายใหญ่หรือ Great Satan
อ๋อ มีเล็กมีใหญ่ด้วย
ใช่ค่ะ หลังจากนั้นอิหร่านก็ตัดสัมพันธ์หมดเลยค่ะ ทั้งการทูตการค้า แล้วก็เปลี่ยนสถานทูตอิสราเอลในกรุงเตหะรานให้เป็นสถานทูตปาเลสไตน์แทน
การเปลี่ยนแปลงเชิงอุดมการณ์นี่เองสินะครับ ที่มันนำไปสู่การกระทำที่เป็นรูปธรรม อย่างที่ได้ยินกันบ่อยๆ เรื่องการประกาศวันคุดส์เพื่อสนับสนุนปาเลสไตน์จุดนี้มันมีความสำคัญยังไงครับในทางยุทธศาสตร์
การประกาศวันคุดส์เนี่ยไม่ใช่แค่สัญลักษณ์นะคะ แต่มันกลายเป็นเครื่องมือเชิงยุทธศาสตร์ที่สำคัญมากที่อิหร่านใช้เหมือนกับส่งออกแนวคิดปฏิวัติของตัวเองออกไปนะคะ สร้างเครือข่ายพันธมิตรขึ้นมา แล้วก็ท้าทายอิทธิพลของชาติอาหรับอื่น ๆ ด้วย โดยเฉพาะคู่แข่งอย่างซาอุดีอาระเบีย การสนับสนุนปาเลสไตน์เนี่ยก็เลยเป็นทั้งเรื่องอุดมการณ์แล้วก็เป็นเครื่องมือขยายอิทธิพลในภูมิภาคไปพร้อม ๆ กัน
พอเปลี่ยนนโยบายแบบนี้ปุ๊บ จากหน้ามือเป็นหลังมือเลย อิหร่านก็เริ่มใช้ยุทธศาสตร์ใหม่ที่เรียกว่าการป้องกันแนวหน้าหรือ forward defense อันนี้หมายถึงการสร้างแนวป้องกัน สร้างอิทธิพลนอกพรมแดนตัวเอง เพื่อผลักภัยคุกคามให้ออกไปไกลๆตัว เกิดเป็นเครือข่ายที่เรียกว่าแกนแห่งการต่อต้านหรือ Axis of Resistance ขึ้นมาใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ เครือข่ายนี้ก็จะประกอบด้วยกลุ่มติดอาวุธต่างๆ ที่อิหร่านให้การสนับสนุนเต็มที่เลย ทั้งกลุ่มฮิสบอลลอฮ์ในเลบานอน อันนี้คือศัตรูตัวฉกาจของอิสราเอลทางตอนเหนือเลย แล้วก็มีกลุ่มฮามาส กลุ่มจิฮัดอิสลามปาเลสไตน์หรือ PIJ ในฉนวนกาซา
ครับ
กองกำลังติดอาวุธชีอะในอิรัก ในซีเรีย แล้วก็ไปจนถึงกลุ่มฮูตีในเยเมนเลยค่ะ เครือข่ายนี้มันทำให้อิหร่านสามารถสร้างแรงกดดันต่ออิสราเอลได้จากหลายทิศทางพร้อม ๆ กัน
แล้วทางอิสราเอลเขารับมือกับยุทธศาสตร์นี้ยังไงครับ คือคงไม่ได้อยู่นิ่ง ๆ ให้โดนกดดันฝ่ายเดียวแน่
แน่นอนค่ะ อิสราเอลก็ตอบโต้ด้วยสิ่งที่เรียกว่าสงครามเงา หรือ Shadow War มานานหลายปีแล้วนะคะ เป็นปฏิบัติการลับๆ ที่ส่วนใหญ่จะไม่ประกาศยอมรับอย่างเป็นทางการ เช่น การโจมตีทางอากาศในซีเรียบ่อยๆ เพื่อทำลายขบวนขนส่งอาวุธที่เชื่อว่าส่งให้ฮิสบอลลอฮ์หรือการก่อวินาศกรรมในโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่าน อย่างเช่นการใช้ไวรัสคอมพิวเตอร์ Stuxnet ที่เคยเป็นข่าวดังมาก
จำได้ครับ Stuxnet นี้ดังมาก
ๆ ใช่ค่ะ แล้วก็มีการลอบสังหารนักวิทยาศาสตร์นิวเคลียร์ของอิหร่านหลายครั้ง หรือปฏิบัติการเด่นๆ ของมอสซาดหน่วยข่าวกรองอิสราเอลปี 2018 ที่เข้าไปขโมยเอกสารลับโครงการนิวเคลียร์ถึงใจกลางกรุงเตหะรานเลย
โห ปฏิบัติการลับพวกนี้นี่ หลายครั้งก็พุ่งเป้าไปที่สิ่งที่อิสราเอลเขามองเป็นหัวใจของภัยคุกคามจริง ๆ เลย ก็คือโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านใช่ไหมครับ ถึงแม้ว่าอิหร่านจะยืนยันตลอดว่าเพื่อสันติ แต่สถานที่อย่างนาทานส์ที่เป็นศูนย์เสริมสมรรถนะยูเรเนียม หรือฟอร์โดที่อยู่ใต้ดินลึกไม่มาก หรือโรงงานผลิตน้ำมันหนักที่อารักเนี่ย ก็ยังเป็นที่จับตาแล้วก็เคยตกเป็นเป้าโจมตีมาแล้ว
แน่นอนค่ะ อิสราเอลมองว่าถ้าอิหร่านมีอาวุธนิวเคลียร์เมื่อไหร่เนี่ย มันคือภัยคุกคามต่อการดำรงอยู่ของชาติ หรือ existential threat เลยทีเดียว ความกังวลนี้ยิ่งสูงขึ้นไปอีกนะคะ หลังจากการเปิดโปงโรงงานนิวเคลียร์ลับในปี 2002
ครับ
แล้วก็ยิ่งตึงเครียดมากขึ้นไปอีก ตอนที่สหรัฐสมัยประธานาธิบดีทรัมป์ถอนตัวจากข้อตกลงนิวเคลียร์อิหร่านปี 2015 หรือ JCPOA ในปี 2018 นะคะ ซึ่งข้อตกลงนั้นจริง ๆ มีไว้เพื่อจำกัดกิจกรรมนิวเคลียร์อิหร่าน แลกกับการผ่อนปรนมาตรการคว่ำบาตรต่างๆ
การถอนตัวครั้งนั้นก็ส่งผลเยอะเหมือนกัน
ใช่ค่ะ แล้วยิ่งล่าสุดเลยเดือนมิถุนายน 2025 ที่ผ่านมา คณะกรรมการของทบวงการพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศ หรือ IAEA ก็เพิ่งมีมติประณามอิหร่านเรื่องการไม่ให้ความร่วมมือในการตรวจสอบ ก็ยิ่งเพิ่มความร้อนแรงเข้าไปอีก
จากสงครามเงา สงครามตัวแทน ผ่านมาถึงตอนนี้ดูเหมือนว่ามันจะกลายเป็นการเผชิญหน้ากันโดยตรงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ สงครามกลางเมืองในซีเรียก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ดึงทั้งสองฝ่ายเข้ามาใกล้กันมากขึ้น
แล้วสงครามกาซาปี 2023 ล่ะครับ อันนี้มีผลยังไงบ้าง
สงครามกาซาปี 2023 เนี่ยถูกมองว่าเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่อิหร่านใช้เครือข่ายตัวแทน หรือ Axis of Resistance โจมตีอิสราเอลพร้อมๆ กันในหลายแนวรบเลย
อ๋อ พร้อมกันหลายจุด
ใช่ค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็เห็นการยกระดับการตอบโต้ไปมาโดยตรง แบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลย รวมถึงการโจมตีโรงงานนิวเคลียร์และฐานทัพในอิหร่านเมื่อเดือนมิถุนายน 2025 ที่เราคุยกันตอนต้นนั่นแหละค่ะ แล้วก็มีการลอบสังหารผู้นำกลุ่มติดอาวุธที่อิหร่านหนุนหลังอย่างต่อเนื่อง มันสะท้อนสภาวะที่นักวิเคราะห์บางคนเรียกว่าระบบความผันผวนทางภูมิรัฐศาสตร์ที่สูงขึ้นใหม่
ระบบความผันผวนทางภูมิรัฐศาสตร์ที่สูงขึ้นใหม่
ค่ะ คือ New High Regime of Geopolitical Volatility ความหมายก็คือความขัดแย้งมันคาดเดาได้ยากขึ้น แล้วก็พร้อมที่จะบานปลายได้ตลอดเวลาเลย
สรุปก็คือจากที่เคยร่วมมือกันในอดีตนะครับ พอมาเจอจุดเปลี่ยนคือการปฏิวัติอิสลาม ก็กลายเป็นปฏิปักษ์กันทางอุดมการณ์เต็มตัวนำไปสู่สงครามตัวแทน สงครามเงา แล้วสุดท้ายก็มาถึงการเผชิญหน้ากันโดยตรงที่มันเสี่ยงอันตรายมาก ๆ ในปัจจุบัน โดยมีปมเรื่องนิวเคลียร์กับการแข่งขันชิงอิทธิพลในภูมิภาคเป็นเหมือนเชื้อไฟสำคัญเลย
ใช่เลยค่ะ ทีนี้คำถามที่น่าคิดมาก ๆ ทิ้งท้ายก็คือว่า เมื่อความขัดแย้งมันหยั่งรากลึกทั้งในเชิงอุดมการณ์แล้วก็เชิงยุทธศาสตร์ขนาดนี้ แล้ววงจรการตอบโต้กันไปมามันก็ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนแบบข้ามเส้นแดงที่ไม่เคยมีใครกล้าข้ามมาก่อนเนี่ย การจะลดระดับความรุนแรง หรือว่าจะหาทางออกทางการทูตที่มันยั่งยืนจริง ๆ เนี่ย มันยังเป็นไปได้จริงหรือเปล่า
อืม นั่นสิครับ
หรือว่าภูมิภาคนี้มันได้เข้าสู่ยุคแห่งความขัดแย้ง ที่อาจจะไม่มีวันสิ้นสุดไปแล้วจริง ๆ